สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจณีนะครับ ครับตอนนี้หลวงตาท่านก็จาริกธุดงค์นะครับออกจาก อ่าโรงเรียน อ่าตลาดก่อแรดแล้วนะครับ
ถ่ายน้องแนนให้ด้วยครับพี่
ครับก็ตอนนี้ออกมาจากโรงเรียนนะครับหลวงตาท่านธุดงค์ออกจาก โรงเรียนตลาดเกาะแรดแล้วนะครับมุ่งหน้า อ่า ยังไปยังอ่าอำเภอบางเลนนะครับ บางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเห็นแต่พี่แกจะไปสัมภาษณ์ผมผมอายผมเลยไม่ให้สัมภาษณ์ <laughs> ผมเลยมาถ่ายรูปได้ อ่ะ หลวงตาให้เป็นมงคลนะพี่นะ สาธุครับผม ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ พี่กลับหลวงตาเสร็จก็เดินทางกลับเลยบ่ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ครับ เดินทางปลอดภัยด้วยพี่เด้อสาธุครับผม <laughs>
เก็บดอกไม้ด้วยค่ะ น้ำแบ่งมาเป็นน้ำสิริมงคลได้นะคะ
ครับก็ สวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ อ่าช่วงบ่ายนะครับ
ช่วงบ่ายดู
โอ้โห รถเยอะมากพี่น้องนี่ข้างหน้านะครับ
ช่วงบ่ายแดดร้อน
สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับพี่น้องเรา แดดร้อนนะครับก็ไม่กลัวแดดนะครับมาพี่น้องมารับบุญ นะครับ ตอนนี้เนนเนนท่านก็ลงมาจากรถตู้แล้วนะครับมาเดินแล้วนะครับตอนนี้ ก็คงจะร้อนหน้าดูเพราะว่าปรงผมเมื่อวานนะครับ <laughs> เนนจะเดินถึงนครปฐมพนมนะครับพี่น้อง เนนท่านจะธุดงค์กับหลวงตา ไปจนถึงนครพนมนะครับ ก็มีครูบาไก่นะครับครูบาไก่ท่านได้ ดูเนนน้อยนะครับ สำหรับเนนน้อยท่านเหนื่อยท่านก็จะไปขึ้นรถตู้นะครับ อพอมีแรงก็ลงมาใหม่นะครับ <laughs> นมให้เด็กเลยนะพี่นะนมให้เด็กครับผม ครับพี่ ส่วนน้ำเดี๋ยวมีรถมารับครับ บรรยากาศช่วงบ่ายนี้ร้อนมากนะพี่น้อง แดดแบบ จัดเลยครับแดดจัดเลยนะครับ
แดดร้อนแค่ไหนก็ไม่ทำให้แรงศรัทธาขาดทุนนะ
อ่า ใช่แล้วพี่ อ่าถึงแดดจะร้อนแค่ไหนนะครับหลวงตาท่านก็ไม่กลัวนะครับ
เอาเอานมตัวนั้นเอานมนั้นให้เด็กเลยจ้าให้เด็กไปเลยหลวงตาให้แล้วให้ให้น้องให้น้องไปเลย ผ่านไปเลย
เพราะว่า นะครับหลวงตาท่าน ไม่ได้ยึดติดนะครับ เจอเด็กคนแก่คนท้องคนชราคนป่วยนะครับ อ่าหลวงตาท่านเมตตาให้ แนะนำนมให้นะครับ อ่านะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับพี่น้อง
นมหลวงตาให้
อ่ะให้อีกป่ะพี่ไปให้อีกก็ได้
อ่ะอันนี้หลวงตาให้นะครับไปทานเลยครับ
ยายเก็บไว้เลยครับอ่านะครับ เป็นมงคลของหลวงตานะครับคุณยาย ครับผมอุ้ย ตกใจหมดเลย อ่ะบรรยากาศช่วงบ่ายนะครับพี่น้อง
ก็ของทานนะครับนั่งอยู่นะตั้งรอไว้สักครู่นะเดี๋ยวจะมีเจ้าที่มารอรับนะครับ สามารถเดินกลับไปทาน
นมให้เด็กนะครับนมให้เด็กนมให้เด็กหลวงตาให้นมเด็กนะ
นมให้เด็กเลยนะครับ พี่น้องบอกว่าเสียงดีภาพชัดว่างั้นนะครับสาธุบุญกับพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ สาธุครับผมสาธุครับ สาธุบุญกับพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ถ้าเสียงไม่แหบนะครับ ก็จะพูดกับพี่น้องเยอะๆนะครับ อันนี้เสียงไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> อ่า เดี๋ยวได้เจอกันจริงๆสักวันครับผมอ่า พี่น้องเจอผมพี่น้องก็ทักทายกันเด้อนะครับ พี่น้องเจอก็ทักทายกันได้นะครับ
เก็บเก็บดอกไม้เลยนะครับแล้วไปเก็บ
พี่เรียนให้ผมอีกนะ <laughs> ผมจะไปเหยียบดอกไม้เขาครับผม <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> หลวงตาหยอก
อ้าวไปเลยตามหลวงตากินแล้ว ครับครับตักครับ
ครับโอ้ยหลวงตาท่านหยอกเด็กนะครับ พี่น้อง <laughs> อ่ายิ่งแต่เด็กๆกลัวเนี่ยหลวงตายิ่งหยอกนะพี่น้อง บางเด็กๆบางคนวิ่งหนีหลวงตาเขาก็เดินตามนะครับ เป็นภาพที่น่ารักนะครับพี่น้อง น่ารักน่าประทับใจนะครับได้ให้พี่น้องได้ไปรับชม
บรรยากาศร้อนๆหายเหนื่อยเลย
ครับพี่ครับพี่พี่ท่านจะบอกว่าบรรยากาศหายร้อนๆหายเหนื่อย ตรงไหนพี่
มีทุกบรรยากาศ
อ่ะให้เลยพี่ให้เลย อ่า
ตาให้ครับ
เอาคุณลุงรับให้เด็กหน่อยครับครับผม สาธุสาธุครับ อ่าพี่ๆท่านบอกว่าบรรยากาศร้อนๆหายเหนื่อยนะครับ ท่านจะชอบหยอกเด็กๆนะพี่น้องนะตั้งแต่ผม ได้ตามหลวงตามานี่นะครับ เด็กๆคนไหนนะครับยิ่งวิ่งหนีท่านก็เดินตามนะครับ <laughs> ตั้งการต่อสู้เลยนะครับเมื่อกี้พี่น้อง
รับไปเลยครับอันนี้รับไปให้หลวงตาหลวงตาให้แล้วรับไปครับให้ตัวไปทานครับ
<laughs>
อันนี้ใส่คลุมหมวกไงเขาหลวงตาชี้
ต้องถอดหมวกนะครับ ถอดหมวกไปรอข้างหน้าได้อีกนะครับ
นี่เอาไปอันนี้
สาธุครับผม หลวงตาให้เป็นมงคลนะครับคุณยายนะครับผมสาธุครับผม สาธุครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เรายื่นไปได้